ฟังเสียงหน่อยเพชรชาวดินไปแล้ว
ลองได้บ่ค่ะ
ลองเลยลองเลย โหลด
หลาลองเลยได้บ่
ลองเลยล่ะลองเลยโหลดเพลงอันนี้เอาลองจังหน่อยแน่
ลองเลยได้ค่ะ
อ่ะลองเลย
เอาเกียร์ไม่ก่อน
เหรอเหรอเอ๊ะมันก็ดังอยู่จ้ะ
เป็นสาวบ้านนอกคอกนา ก้าวมาเป็น ดาราข่าวดิน บ่ลืมปลาร้าบ่ลืมบ้านนาบ่ลืมถิ่น ก่อนจะออกเสียง แสดงตอนใจ เครื่องแบบคือชุดหมอลำลบใจที่ช้ำมายืนจับไม้
อืม
เสียงพินแคนยังซ่อนเอาไว้ในหัวใจ บ่เคยลืมไหล เพราะมา จากดิน เสียงหมอลำยังคงหล่อเลี้ยงในหัวใจ บ่เคยลืมไหล เพราะมา จากดิน
โอ้โห ครับเดี๋ยวฟังใหม่เดี๋ยวฟังใหม่แล้วก็เดี๋ยวไป แต่งไปดื่มน้ำพักผ่อนก่อนเนาะอีกรอบหนึ่งนะครับโอเค ปรบมือให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยนะฮะขอบคุณผู้อำนวยการสร้างสุดยอดภาพยนตร์ไทยครับผม บอสโจยมนินทร์นามวงศาแล้วก็คุณอนงนุช แล้วก็คุณอานนท์ศรีสะเทียนแล้วก็คุณโอเล่แล้วก็คุณหมูหยองเสี่ยเล่เต็นท์มังกรแล้วก็เสี่ยหมูหยองนะครับพ่อแม่อุ๋งอิ๋งด้วยนะครับผมนะฮะลงขันกันทำผู้อำนวยการสร้างเป็นภาพยนตร์ไทยเรื่องแรกนะครับผมนะฮะอ่าเราก็เรามีมุมถ่ายรูปนะครับเราถ่ายรูปได้นะครับผมนะฮะอีกสักครู่ท่านก็จะได้พบกับดาราหญิงอีกท่านหนึ่งอ๋อมแอมเพชรบ้านแพง นะครับอ๋อมแอมมาหรือยังเอ่ย อ๋อมแอมยังไม่เข้ามานะฮะเดี๋ยวถ้ามาจะแจ้งให้ทราบครับผมนะฮะอ๋อมอ๋อมแอมเพชรบ้านแพงผู้มีเกียรติ นะฮะเราถ่ายรูปได้ครับถ่ายรูปแล้วก็ก่อนที่จะมีการมอบตั๋วหนัง นะครับมอบตั๋วหนังให้พ่อแม่พี่น้องเด็กนักเรียนนะลูกนะ รอนิดหนึ่งแล้วก็บัตรส่วนลดแจกไปแล้วหรือยัง แจกไปแล้วนะครับบัตรส่วนลดให้ไปแล้วเหลือตั๋วหนัง นักเรียนหนึ่งร้อยใบหนึ่งร้อยที่นั่ง แล้วก็บุคลากรทั่วไปนะครับหนึ่งร้อยที่นั่ง เราจะมอบให้หมดประมาณสักสองร้อยสามสิบที่นั่งในวันนี้นะฮะมีผู้ใหญ่ใจดีได้เหมารอบให้เราหมายความว่าเขาจ่ายตังค์เรามาแล้วนะ เขาโอนให้เรามาแล้วแต่เราจะต้องมามอบบัตรให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะฮะได้เข้าชมภาพยนตร์ในวันนี้อย่างมีความสุขนะครับ
ครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ เสียนนท์นะครับผมเจ้าของเครื่องเสียงนะครับเจ้าของเครื่องเสียงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมที่เหมาโรงหนังให้ครับพี่น้องแล้วก็ลูกหลานพี่น้องเชียร์พุ่มสุขคนผมมือเสียนนท์นะครับผม
ขอบคุณครับเสี่ยอานนท์เป็นลูกในบ้านเป็นว่านในสวนนะครับขอบคุณเกียรติทำธุรกิจส่วนตัว ทำโรงงานสกผ้าแล้วก็มีรถสิบล้อรถหกล้อรถบรรทุกวิ่งงานนะครับผมในวง แล้วก็มีทำธุรกิจในพวกเนี้ยนะฮะก็เป็นคนที่เป็นวัยรุ่นสร้างตัว
ฮะ
นะครับผมนะครับบ้านอยู่ชัยภูมิอยู่ตรงนี้เอง
ครับป๋าเคยไปนอนมาแล้วเนี่ยเคยไปพักมาแล้วเนี่ย
จจตุรัส ไปพักมาแล้วนะครับ
ครับผม
มีเป็นบ้านสวนข้างหลังเป็นบ่อน้ำแล้วก็มีงูเหลือมมีอะไร
มีไม่มีงูเหลือมฮะ
มีมันอยู่ในบ่อเรายังไม่ไปจับเอานะฮะงูเหลือมมี
ครับผม
นะครับผมนะฮะแล้วก็ได้เหมาหนัง ครับผมนะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับนี่คนเสื้อขาวนะครับเสี่ยนนท์ครับเห็นไหมฮะ
เสีย
คุณอานนท์ศรีศักดิ์เทียนนะครับ
เรียนเชิญเสียนนท์เลยครับผม
อ่าคุณเสื้อขาวนี่เลยครับอ่า
ครับผม
มามามา
อ่าผมมือให้เสียนนท์เลยครับ
ปรบมือเขาหน่อยฮะ
พี่น้องเชียร์พุ่มครับ
นี่แหละครับ
ครับก่อนอื่นก็สวัสดีพี่น้องชัยภูมิบ้านเฮานะครับ ดีใจหลายเห็นพี่น้องออกมาหลายมื้อนี้นะครับ เราจงภูมิใจว่าหนังเรื่องคายอ้อตอนนี้คือระดับประเทศแล้วครับ ส่วนหนึ่งของภาพยนตร์คายอ้อคือของลูกหลานของพี่น้องชัยภูมิเฮาครับ
ปรบมือเท่าไหร่ครับอ่าพูดน้อยๆแต่
ครับตอนนี้ผมเหมารอบไว้รอบนึงนะครับเดี๋ยวกำลังเฮ็ดบัตรอยู่เดี๋ยวอีแจกพี่น้องทุกคน
โอเค โอ้โห
นะครับ
สุดยอด ประมาณกี่ที่นั่งครับนนท์ฮะ
สองร้อยกว่าที่นั่ง
สองร้อย นะครับหนึ่งรอบสองร้อยกว่าที่นั่ง ครับผมอานนท์จัดให้นะครับ
ครับ รอบห้าโมงห้าโมงครึ่ง
ห้าโมง ห้าโมงครึ่งห้าโมงครึ่งครับไม่นานครับ
เอาเดี๋ยวแป๊บแป๊บนึงบอสโจกับมา
ได้ครับผมอีกแป๊บหนึ่งนะฮะ
ครับผมเอาขอบคุณครับขอบคุณครับ
พบ สวัสดีครับสวัสดีครับ อีกแป๊บเดียวนะครับ อ่า มีอะไรยังไม่ได้แจกเด็กใช่ไหมฮะ อ๋อยังไม่ได้แจกเด็กนักเรียนอะไร อ๋อ มีอะไรที่จะแจกไหมครับให้ผมช่วยแจกให้เด็กไหม อมยิ้มมีไหมครับอมยิ้มพวกอะไรเนี่ยไม่ได้หามา เพราะว่าเนี่ยน่าจะซื้ออมยิ้มเอาไว้สักกล่องหนึ่งนะเห็นไหมฮะเด็กกำลังจะมา มายืนรอนะครับ อ่า นะครับ เอ่อท่านที่ถ่ายรูปแล้วนะครับผมนะครับ ท่านที่ถ่ายรูปแล้วก็ เอ่อ เปิดโอกาสให้คนอื่นถ่ายด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้ นะฮะ เพชรบ้านแพงนะครับแขกผู้สูงเกียรติ ไม่ได้มาบ่อยนะครับวันนี้ได้มา ปะกับแฟนหนังเท่านั้นเองนะฮะเพราะว่าเราปิดฤดูกาลไปแล้วนะครับเราจะเปิดฤดูกาลใหม่ เมื่อ ยี่สิบ กันยา สองห้าหกแปด เออขอบคุณที่ถ่ายรูปกับผมนะฮะ คนไหนที่ถ่ายรูปกับผมถูกคนเลยนะฮะถูกหวยทุกคนครับงวดที่แล้วครับแขกผู้มีเกียรติ ก่อนหวยออกหนึ่งวันมีคนมาถ่ายรูปกับผมนะฮะเชื่อไหมฮะ ตอนนี้คนนั้นยังหาไม่เจอเลยนะครับ น่าจะหลบเจ้ามือโอเคครับขอบคุณครับ มามาสวัสดีครับอ่า อ่า the the Chinese okay.